ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดวิวบนคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะผมอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะผมสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม เพิ่มยอดวิวนี่ครับ ในส่วนของบริการเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ ในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้า TikTok ของเรานะครับผมเดี๋ยวจะเลือกเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ กด Copy ลิงก์มา แล้วก็กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดวิวของเรานั่นเองนะครับผมเอาสัก 1,000 วิวแล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 4 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ พอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลย ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์วิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับผม4 บาทนะครับผมนี่ก็จะเป็นยอดวิวที่เราเพิ่มไปนะครับ สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะผมแล้วก็ True Money Wallet นะครับผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผม ก็จะได้รับโบนัสถึง 5%กันเลยทีเดียวเมื่อเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมรับโบนัสเพิ่ม 2%นะผมเมื่อเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผม สำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับ เข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยนะครับผมหรือว่าจะแอดไลน์ผ่านขวามือด้านบนได้นะครับผมนี่ครับก็จะขึ้น QR code แบบนี้นะครับผม แอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะผมส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นคำอธิบายหรือรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับนี่ครับ นี่ครับผม เข้ามาดูกันได้ผมสำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่เจอผมให้มันเลื่อนตรงด้านบนนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมหรือว่า Telegram YouTube ก็มีนะครับ ในส่วนของ TikTok นะผมก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะผมเพิ่มหัวใจเพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดวิวราคาถูกนะผม เพิ่มบันทึกนะครับผมเพิ่ม story เพิ่มยอดแชร์นะผมอะไรอื่นๆอีกมากมายนะผมเข้ามาดูกันได้นะครับ นี่ครับ rate ราคานะครับผมส่วนขวามือตรงนี้นะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าวิดีโอ TikTok ของเราเลยนะผมว่ายอดวิวของเราขึ้นหรือยังครับผม ตอนนี้มี 664 นะครับผมผมขอกด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะผมยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเป็น 1,664 แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีเลยนะครับ สำหรับออเดอร์ไหนที่ล่าช้านะผมกรุณารอสักครู่นะผมเพราะว่าออเดอร์กำลัง run ตามคิวให้นะครับผม สุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ